จะมาเล่น Minecraft ใน ศูนย์จุดสิบสี่จุดศูนย์ ในช่อง K A P เวอร์ นะ ก็ที่ใส่ชุดกลับแบบนี้ไปทำอะไร อะไรก็จะย้ายบ้านกัน ซึ่ง เราจะย้ายไปอยู่ที่เมือง เพราะตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนอกเนาะ ก็โอเค เสื้อผ้าพวกนี้ก็จะ ก็จะไปหาน้องก่อนว่าน้องอยู่ไหน เฟอร์รี่ อยู่ไหน เข้าประตูก่อน ก็ก็ก็ เข้าไปดูแล้วกัน สวัสดี เตรียมของเสร็จใช่ไหม
ไม่มีเสื้อ
โอเค เดี๋ยวก็ใส่เสื้ออยู่อะ ไป เดี๋ยวเราจะออกไปข้างนอกกันแล้ว เดี๋ยวของไปเก็บก่อน
ออกเลย
ก็เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะ
ติดแล้วก็ติดแล้ว
โอเค ก็กลับมาแล้ว ซึ่งอันนี้ อุ้ยฝนตก ซึ่งเราก็ได้ขี่รถมานานมาก อ๋อ ที่ทุกคนถามก็คือ เห็นไหมล่ะมีใครหายไป คือน้อง เขาไปคุยเรื่องห้องเช่ากับ กับอะไรนะ ค่ารถตั๋วที่เรามากัน นี่ นู่น ตึกที่เราจะเช่าก็คือข้างหลัง แต่น้องเขาไปคุยตั๋วตึกไหนก็ไม่รู้ ตึกนี้ปะ ลองไปดูก่อน เฟิร์น อยู่ปะวะ เฟิร์น อ่ะอ่ะอ่ะทางนี้ตันเหรอ ขึ้นทางไหนอ่ะ เราบ้านนอกข้างในแล้ว อ๋อ ไม่มีทางขึ้น หรือเปล่า แล้วน้องเราขึ้นไปได้ไงอ่ะ อ๋อ เลี้ยวด้านนี้นี่เอง เฮ้ย ที่ไหนวะ อยู่ชั้นไหนอ่ะ ตึกนี้เราก็มาเช่าได้นี่ แล้วก็โง่อีกแล้ว
ไม่เช่าหนูไม่เช่าตึกนี้
ใช่ เอาแล้วเฟิร์นอยู่ไหนอ่ะ
เดินขึ้นมาเรื่อยๆ
อ้าวเดินขึ้นไปเรื่อยๆ ลงมาไม่ได้เหรอ คุยเสร็จยัง
ยัง ต้องขึ้นไปดู ที่เดินห้องอีก
เร็วๆ บอกเขาไม่ต้องพูดอะไรมาก เราจะได้รีบไปดูห้อง ชั้นบนเหรอ เร็วๆ รออยู่ ไป ไหนตึกไหนอะ
ยังไม่เสร็จ
อยู่ข้างหลัง
รีบ
อยู่ข้างหลังค่ะ
รู้แล้ว
แล้วเราแล้วคุยมาเขาบอกว่าเราอยู่ชั้นไหน ที่เราคุยเรื่องห้องเช่าอ่ะเราอยู่ชั้นไหน
อืม
ยังไม่คุยเหรอ
อืม
ชั้นไหนอ่ะ
ไม่เคยรู้เลย แต่ว่าตอนนี้
ทำไมลงช้าจังอยากเห็นห้อง เป็นบ้านไปเลยหรือว่าห้องเช่า
บ้าน อะไร
ห้องเช่าไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่นะเป็นคนสอง
หมายถึงแบบ เอ้ย ทางผิด แบบว่า เขาเรียกว่าไงอะ ห้องอะ
ไม่ใช่
ตึกไหนอะ ตึกนู้นเหรอ ไปไหนเนี่ย นี่มันที่ทำนายศาลไม่ใช่เหรอ เรามาเอาบัตรทำไมอะที่เนี่ย
แล้วแกก็ไปทำไม
อ้าว แกบอกให้ขึ้นไป
ฉันไม่ไปแล้ว
แล้วแกออกทางไหนอะ ทางนู้น
แล้ว
ไม่ออก
แล้วลงมาลงมา
ไหนอะ แล้วไม่ไปดูห้องก่อนเหรอ นี่ไงร้าน ร้านแมคโดนัลล์เนี่ย เนี่ย เสร็จแล้วค่อยมากินกันก็ได้ เนี่ย แมคโดนัลล์เนี่ย ห้อง อุ้ยฝนตกเรารีบเข้าห้องก่อนดีกว่า แล้วห้องเราอยู่ไหนอะ ตึกนู่นเหรอ ใช่ปะ เดี๋ยวไปดูก่อน โหหรูดีอะ ไปอยู่ตรงนู้นดีกว่า มีประตูเปิดให้ด้วย ใช่ปะ อยู่ตึกเนี้ย ไม่รู้ว่าใช่ห้องเช่าเราหรือเปล่า
อืม
ก็เธอชอบเดินหลงจากฉันเองช่วยไม่ได้
อืม อืมอืม
แล้วใครสั่งให้เดินหนีล่ะ เจอยัง
อืม
ก็ตึกข้างหน้านี่ไง แล้วแล้ว ดู
เข้าห้องฉันนะ
ห้องแกตรงไหนฉันยังไม่รู้เลย นี่ นี่ไงพนักงานเขามาทำป้ายชื่อให้ฉันแล้วเนี่ย เค เอ็ม เนี่ยคิมเนี่ย อุ๊ย ห้องแคบกว่าเดิมอีก ทีวีก็โอเคอยู่ แล้วมีแอปเปิลแถม
ไหน
เกอย่ามาทุบห้องโทรทัศน์ฉันอีกนะ นี่ห้องนอนจ้ะ ห้องนอนเล็กไปนิดนึง ก็ออกมาแล้ว part นี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะ part หน้าอาจจะไปแบบ เพราะเราต้องไปซื้อของกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปซื้อของก่อนเนาะ เดี๋ยว แค่จะไป อันนี้กันก่อน เดี๋ยวจะพาไปดูที่ซื้อของ มันต้องข้ามสะพานนะ มา ก็เดี๋ยวขอจบคลิปก่อนเนาะฝนฝนไหนตกยัง จะรีบไปถึงไหนเนี่ย ขอไม่ไปแล้วกันอยู่บ้าน ฮะไว้ฝนหายตกก่อนดี นะ คลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ไว้ก่อนนะ คลิปหน้า part หน้าจะเป็นยังไงก็ เอาไว้เจอกันนะ แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนเสื้อด้วยเนี่ย เสื้อตัวนี้ใส่มากี่วันแล้วก็ไม่รู้ บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ โอเค โอเค โอเค